10 องศา 10 องศา นั่นหันอีกแล้วหันอีกแล้ว
เป็นไงมั่งครับ ขึ้นมาเที่ยวข้างบนนี้มีความรู้สึกเป็นไงมั่งครับ
ไอ้แววตอบแทน
ช่วย
ตอบสิตอบ
ให้สัมภาษณ์หน่อยครับผมถ่าย VIDEO ครับ
ตอบน้อย
สดชื่นเหมือนยืนบนภูเขาค่ะ
ดีนะครับแล้ว
เพราะว่าอยู่บนภูเขาจริงๆใช่ไหม
แล้วจะกลับมาอีกไหมครับเนี่ย
ก็ยังคิดอีกนานนะคะ
ผมว่ามันตื่นเต้นดี
ให้ถนนเป็นไฮเวย์ก่อน
ถ้าหากว่ากลุ่มพวกเราขึ้นมา
สนุก
เราก็จะมาอีก
ครับผมก็ว่าสนุกดี
สนุกสนุก
เราเคยสบายมาเยอะแล้ว
ตอนนั้นได้ไปลาวไงถนนอะไรวะเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
แล้วคนนี้ไม่สัมภาษณ์ไม่ให้
วันนี้ไม่สัมภาษณ์เหรอฮะไปสัมภาษณ์ส่วนตัวเหรอฮะ
สัมภาษณ์เป็นส่วนตัวดีกว่า
ลำเอียงนี่
แต่รู้สึกขึ้นมาข้างบนนี่พระจันทร์สวยกว่าปกตินะ เห็นชัดเจน
มันไม่เห็นใกล้ใช่ไหม
ใช่มันเห็น ขนาดนี้10 องศานะ
เดี๋ยวขอแพนกล้องไปที่ดวงจันทร์หน่อย
แพงเปล่าตัวเท่าไหร่ไม่รู้
อันละร้อย
คนมีหลานคนมีหลาน
ร้อย
อ่ะมีลูกก็เหรอ
ฮะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์กัปตันนะฮะเคยแต่อยู่บนอากาศมาอยู่บนเขาอย่างนี้เป็นไงบ้างครับ
หนาวครับ หนาว
บอกไม่ต้องคิดมากขนาดนี้มารอบสอง
เอาเถอะ
เนี่ยผมกำลังถ่ายกับพระจันทร์นะเนี่ย
จริงเหรอ
โอ้มีสิทธิ์สวยหล่อ
หล่อเลย
โอ้
เราอิจฉาเธอ เราอยากอยู่กับพระจันทร์มั่งเนี่ยเอา
พระจันทร์ขี้เฟี้ยง
เห็นชัดไหมพ่อ
ชัดชัดโอ้ชัดมากแล้วใครอยาก
ชัดแจ๋ว น้อยน้อยมาเร็ว
ใคจะนี่เข้าไปเลยครับ
เข้ามาเลยอยู่ใกล้ดวงจันทร์อันนั้นโอ้
ดาวล้อม
นี่คนสวยประจำรุ่น
จันล้อมจันล้อมเดือน
ดาวล้อมไส้เดือน
มาแมวมาแมวมา
สวยมากสวยมาก
มาเร็วมาเรามาทุกคนเลยน้อยมาเร็ว
มา
มาตรงนี้มาคุณ
จันล้อมเดือน
ล้อมเดือนอ่ะเอาเลยเอาเลย
โอ้ยเห็นพระจันทร์สวย
เดือนน่ะจันทร์เป็นเดือน
เขาถ่าย VIDEO
ครับ
พูดได้ถ่าย VIDEO พูดได้
ใครจะพูดอะไรพูดเลยครับ
เร็วเร็ว
ถ่าย VIDEO ถ่าย VIDEO เร็ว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 
เลยครับ
ด้วย
เห็นไหมจันทร์ดาวล้อมเดือนแล้ว
โอ้สวยมากครับ
โชว์แก้วกาแฟด้วย
อ๋อดีครับ
พี่ถ่ายทางวิบากวิบาก
ถ่าย VIDEO ถ่าย VIDEO มาตลอด
เอาไปใส่ในเฟซนะ ทางวิบาก